They call me a god. They call me a god. They call me a god.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ ตัวนี้คือ Nissan March นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Bolero นะครับ กระจังหน้าด้านหน้านี้ครับ เป็นของสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถเล็กน่ารักนะครับ คันนี้จะเป็นสีเปลือกมังคุดนะครับ Nissan Bolero นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถออกแนวออกแบบดีไซน์มาทางแนวคลาสสิกคลาสสิกนะครับ ตัวนี้แม็กจะเป็น เอส เอส ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Firestone นะครับ ตัวนี้ยางเพิ่งออกมาใหม่สดๆเลยครับ เพิ่งไปเปลี่ยนยางมานะครับ มาดูสภาพกันรอบๆรอบๆคันนะครับ สีสันสวยงามครับ รถเดิมๆไม่มีเฉี่ยว ไม่มีชนอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณแสนหกหมื่นนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไฟท้ายนี่ก็เป็น แอล อี ดี เป็น Minor Change มาแล้วนะครับ อันนี้ยางหลังให้ดูกันจะจะทั้งสี่วง ยางเปลี่ยนใหม่ๆนี่ครับ เป็นไฟ แอล อี ดี Minor Change เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ตัวนี้รถอยู่เป็นปี สิบสอง นะครับ ปี สิบสอง นะครับ แต่ว่าเป็นไฟท้ายเป็น Minor Change มาแล้วนะครับ กระจังหน้าก็เป็น Bolero นะครับ มาแนวสไตล์รถคลาสสิกเล็กๆ น่ารักน่ารักด้วยสีที่หายากนะครับ ตัวนี้จะเป็น rare item เลยครับ ตัวนี้ไม่ใช่สีดำนะครับ จะเป็นออกสีม่วงนะครับ สี Palm Violet นะครับ ม่วงเข้มๆเลยครับ สีสันสวยงามครับ มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ด้านข้างในก็จะเป็นให้ดูที่เก็บยางอะไหล่นะครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ อันนี้เบาะหลังพับได้นะครับ พับ สี่สิบ หกสิบ เลยนะครับ มาดูตะขงตะเข็บ รอยน้องรอยน็อต รอยอาร์คต่างๆนะนะ สวยงามนะครับ มีที่ปิดบังของด้วยนะครับ อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะครบหมดนะครับ สภาพใช้งานน้อยครับ รถปีหนึ่งสองใช้มาแค่แสนหกนะครับ นี่ครับข้างหลังยังใหม่ๆนะครับ ไม่ได้บรรทุกของหนักนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ อารมณ์อะไรยางนะครับ ยังมีอยู่นะครับ สภาพใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆนะครับ ไม่ได้ใช้งงใช้งานอะไร หลุมวางยางอะไรก็ยังร่องตะขงตะเข็บยังสวยงามดีอยู่เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถ สวยๆเลยนะครับ ระบบใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ตัววิทยุก็จะเป็นของ Pioneer นะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ เป็นวิทยุ Pioneer นะครับ แล้วก็มีจอมี กล้องถอยหลังนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็แถมตัวนี้ก็ยังมีประกันชั้นหนึ่งถึงกลางปีหน้าเลยนะครับ นี่ครับมาดูกัน นะครับ มาดูด้านหน้านะครับ นี่ครับ ข้างหน้าข้างในก็ยังสวยๆนะครับ สวยๆนะครับพวงมาลงพวงมาลัยเกียร์เกิบบุประตงประตูเบาะเบอะ ยังใหม่สวยงามดีอยู่นะครับ ใครได้ไปก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับมาดูกันรอบๆแถมยังมีที่ประตูก็ยังมีกันสาดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานประมูลจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับมาดูหน้าไมล์ อยู่ที่ แสนหกหมื่นสามพัน กิโลนะครับ เดี๋ยวเราก็ไป สตาร์ทเครื่องยนต์มาดูกัน ฟังเสียงเครื่องยนต์ แล้วก็มาดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้นี่ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ ตั้งแต่แรก เป็นรถเครื่องยนต์เบนซินสะอาดสะอาดเลยนะครับ เครื่องช่วงล่างแอร์เออร์เย็นวิทยุใช้งานได้ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ แถมมีประกงประกันมาด้วย คันนี้ราคาตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปีหนึ่งสอง Nissan March นะครับ Bolero นี่ครับ มาดูกันรอบๆ ทุกอย่างโอเคครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดกระโปรงหน้าไปดูกระโปรงหน้ากันนะครับ ถ้าใครสนใจก็แวะมาชมรถกันได้ครับ อยู่ลาดพร้าวนะครับ หรือก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด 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 หก เจ็ด แปด นะครับ ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาทักทายกันนะครับ ที่คันนุ่งคันหน้ายังสวยงามนะครับ รูยังรู รู ต่างๆยังกลมสวยไม่มีโค้งไม่มีแต่ง อะไรนะครับ ใช้งานได้ดีทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ถ้าไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ
Call me a god.
Let's go.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.